บัญชีเจ้าหนี้นะคะ รายงานนะคะ รับวางบิลและรายงานชำระหนี้เจ้าหนี้นะคะ AP เก้าศูนย์ห้า นะคะ รายงานนี้นะคะจะเป็นรายงานที่สรุปนะคะ การรับวางบิลเจ้าหนี้และการชำระเงินของเจ้าหนี้ทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการวางบิลไปนะคะอ่าก็จะมีให้เลือกนะคะ ถ้าบริษัทนะคะมีหลายบริษัทนะคะ บริษัทในเครือหรือว่าสาขานะคะ เลือกบริษัทที่เราจะดูรายงานขึ้นมานะคะ สามารถเลือกดูเจ้าหนี้แต่ละรายได้นะคะ อย่างเช่นจะดูเจ้าหนี้ท่านไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์นะคะ เพื่อเลือกเจ้าหนี้แต่ละรายขึ้นมานะคะ แล้วกดค้นหาได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ดูแต่ละรายก็สามารถดูนะคะ รายการเจ้าหนี้ทั้งหมดได้นะคะ สามารถดูสถานะนะคะชำระว่าทั้งหมดหรือว่ายังไม่ได้ชำระ หรือว่าจะดูเฉพาะสถานะที่ชำระเงินแล้วนะคะ อันนี้สมมุติว่าจะดูทั้งหมดเนาะ แล้วก็สามารถเลือกวันที่ได้นะคะ ว่าจะดูวันที่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วกดคำว่าแสดงรายงานนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหนี้แต่ละรายที่เราทำใบรับวางบิลไว้นะคะ จะมีเลขที่เอกสาร วันที่เอกสารนะคะ เลขที่อ้างอิง วันที่อ้างอิง จำนวนเงิน แล้วก็ยอดค้างชำระนะคะ สถานะเนี่ยก็จะมีทั้งสถานะที่ยังไม่ได้ชำระเงิน และสถานะที่ชำระเงินแล้วนะคะ เพราะว่าเราเลือกสถานะทั้งหมดนะคะ รายงานนี้นะสามารถเซฟนะคะ เป็นไฟล์ Excel พี ดี เอฟ Word นะคะ แล้วก็สามารถปริ้นนะคะ ส่งรายงานแก่ท่านผู้บริหารที่จะต้องตรวจรายงานนะคะ เจ้าหนี้นะคะ ได้เลยนะคะ